ขอแสดงความยินดีกับโค้ชอ๊อตกับบทบาทครั้งใหม่เป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเกษตร วันที่ 25 ตุลาคม เพจเฟซบุ๊กคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โพสต์ต้อนรับอาจารย์ใหม่ ซึ่งเป็นคนไทยโดยเฉพาะแฟนวอลเลย์บอลคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คือโค้ชอ๊อต เกียรติพงษ์ รัชตะเกรียงไกร อดีตโค้ชวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนั่นเองค่ะ โดยทางด้านเพจโพสต์ว่า ยินดีต้อนรับคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ยินดีต้อนรับอาจารย์เกียรติพงษ์ รัชตะเกรียงไกร โค้ชอ๊อต อาจารย์ใหม่ประจำสาขาวิชาพละศึกษา ภาควิชาพละศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ตามคำสั่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ 2545/2565 ณ วันที่ 19 ตุลาคม ปี พ.ศ. 2565 ค่ะ สำหรับประวัติโค้ชอ๊อต จ่าอากาศเอกเกียรติพงษ์ รัชตะเกรียงไกร ชื่อเล่นอ๊อต อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ตั้งแต่พ.ศ. 2541 จนถึง 2559 และอดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ระหว่างปี 2526 ถึง 2541 ค่ะ โค้ชอ๊อตเกิดเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 2509 ที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจบจากโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย รุ่นที่ 80 จบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ ภาควิชาพละศึกษา เริ่มเล่นวอลเลย์บอลครั้งแรกเมื่ออายุ 14 ปี โดยมีคุณพ่อคือไสว รัชตะเกรียงไกร อดีตนักวอลเลย์บอลของนครราชสีมา เป็นคนคอยดูแลอย่างใกล้ชิด และด้วยความที่คุณพ่อเป็นนักวอลเลย์บอล จึงทำให้โค้ชอ๊อตเดินตามรอยได้อย่างรวดเร็วค่ะ และเริ่มติดทีมชาติชุดใหญ่เมื่ออายุ 17 ปี จนกระทั่งโค้ชอ๊อตอายุ 19 ปีก็ได้เป็นหนึ่งใน 12 ขุนพล ลุยศึกซีเกมในปี 1985 หรือในปี 2528 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ โดยก่อนหน้าการแข่งขัน โค้ชอ๊อตถูกฝึกอย่างหนัก นอกจากซ้อมตามโปรแกรมแล้ว ยังถูกซ้อมแบบเฉพาะตัวอีกด้วย ซึ่งจุดประสงค์ที่โค้ชอ๊อตถูกซ้อมหนักเช่นนี้ เป็นเพราะต้องการสร้างความแข็งแกร่งให้สามารถรับมือกับศึกใหญ่ได้ การฝึกซ้อมอย่างหนักครั้งนี้ก็ถือว่าได้ผลค่ะ เพราะทีมวอลเลย์บอลชายไทยสามารถคว้าเหรียญทองเป็นครั้งแรกในรอบ 26 ปี และเป็นครั้งแรกที่เกียรติพงษ์ รัชตะเกรียงไกรได้รับรางวัลสูงสุดในฐานะผู้เล่นทีมชาติ โดยผลงานที่ผ่านมาในปี 2540 ได้รับผลงานโค้ชเป็นครั้งแรก โดยคุมทีมยุวชนหญิง ซึ่งปีนั้นไทยเป็นเจ้าภาพและคว้าอันดับที่ 5 มาครอง ปี 2541 ได้ขึ้นมาเป็นผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติชุดใหญ่ และสร้างประวัติศาสตร์พาทีมเข้าไปเล่นรายการ World Championship ที่ญี่ปุ่น และได้อันดับที่ 15 ปี 2543 สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ได้ให้ไทยทีมวอลเลย์บอลที่มีพัฒนาการยอดเยี่ยมเป็นอันดับที่ 2 ของโลก พาทีมหญิงชุดมหาวิทยาลัยโลกคว้าอันดับที่ 3 ในรายการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกที่จีน และพาทีมผ่านเข้าการแข่งขันรายการเวิร์กกลางปีเป็น 1-8 ทีมได้สำเร็จ ซึ่งปีนั้นในระดับ 8 ทีมค่ะ ปี 2552 พาทีมวอลเลย์บอลหญิงคว้าแชมป์ชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 15 โดยการโค่นจีนซึ่งอยู่ในอันดับที่ 4 ของโลกในขณะนั้นได้สำเร็จ ในปี 2554 พาทีมหญิงไทยคว้าอันดับ 6 เวิร์กกลางปี เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และคว้าอันดับที่ 4 ในรายการชิงแชมป์เอเชียค่ะ ปี 2555 พาทีมหญิงไทยคว้าอันดับ 4 เวิลด์กลางปีได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และคว้าอันดับ 1 ในรายการชิงแชมป์เอเชียนคัพ ปี 2556 พาทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย คว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียปี 2013 โดยการชนะทีมชาติญี่ปุ่น ซึ่งเป็นทีมอันดับ 3 ของโลก และเจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกครั้งที่ 30 ไป 3-0 เซต ชีวิตส่วนตัวโค้ชอ๊อตแต่งงานกับเฟิงคุนอดีตนักวอลเลย์บอล ตำแหน่งมือเซตทีมชาติจีนชุดโอลิมปิกเมื่อปลายปีพ.ศ. 2557 ที่ผ่านมาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และวิกิพีเดีย และเรียบเรียงข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ